สวัสดีครับ ผม Kimty วันนี้เราอยู่กันในเกม Blade & Soul Revolution Server Global นะครับ โดยคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเก็บเลเวลยังไงให้ไวๆ ซึ่งก่อนจะไปเก็บเลเวลกันเนี่ย ผมจะมาแนะนำไอเทมที่เป็นตัวช่วยในการเก็บเลเวลนะครับ ไอเทมชิ้นแรกครับ พรของฮวาจุง จะเพิ่ม EXP ที่ได้รับ 40% เราสามารถซื้อได้ในราคา 600 เพชร หรือเราจะซื้อเป็นแพ็กเกจในราคา 89 บาทในหน้านี้นะครับ เราจะได้ทั้งพรของฮวาจุงครับ 7 วัน แล้วก็ใบสีแดงนี้ครับ เป็นใบเพิ่มน้ำหนักครับผม แล้วก็ใบสีทองนี้ก็จะเป็นใบเพิ่มช่องกระเป๋านั่นเองครับ ไอเทมชิ้นที่ 2 เครื่องราง EXP จะเพิ่ม EXP ที่ได้รับ 40% ครับผม เป็นระยะเวลา 14 วัน แล้วก็มันจะจำกัดการซื้อไว้ครับว่าในรายเดือนเนี่ยเราจะซื้อได้แค่ 3 อันเท่านั้นนะครับ ต่อตัวละคร ไอเทมชิ้นที่ 3 ภูตพิทักษ์หรือว่าสัตว์เลี้ยงนะครับ บางตัวจะมี skill เพิ่ม EXP อย่างเช่นเต่าบุปผาของผมตัวนี้นะครับ จะเพิ่ม EXP ที่ได้รับจากการฆ่ามอนสเตอร์ครับ 15% หรือว่าจะเป็นเพนกวินตัวนี้เหมือนกันนะครับ แต่บางตัวเนี่ย อย่างตัวด้านซ้ายเนี่ยจะเพิ่มน้ำหนักสูงสุด 100 แทน อันนี้ผมคิดว่าออปชั่นพิเศษเนี่ยน่าจะสุ่มออกมานะครับ ไอเทมชิ้นที่ 4 ยาคูณ 2 และยาคูณ 4 ครับ ยาคูณ 2 ครับ ในรายสัปดาห์ของตัวละครจะสามารถซื้อได้ 7 ชิ้นครับ ในราคา 50,000 ครับ ส่วนยาคูณ2นะครับ ระยะเวลาที่เขาเขียนไว้ครับ จะอยู่ใช้เป็นเวลา 1 ชั่วโมงนั่นเองครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถกดของทั้งคูณ 2 และคูณ 4 ได้หรือเปล่านะครับ ส่วนคูณ 4 เนี่ยจะอยู่ในราคา 80,000 ครับผม แล้วก็สามารถซื้อได้สัปดาห์ละ 2 ครั้งครับ และอันสุดท้ายนะครับ จะเป็นขวดยา XP ครับ จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกัน ก็คือจะเป็นขวดเล็กเนี่ยครับ จะขายในราคา 20,000 ในสัปดาห์เนี่ยเราสามารถซื้อได้ 20 ขวดนะครับผม แล้วก็ EXP ที่เราเมื่อกดใช้เนี่ยจะได้รับอยู่ที่ 25,000 เลเวลที่ใช้ได้ก็จะเป็นเวล 10 ขึ้นไปนะครับ อันนี้ถ้าเราซื้อหมดก็จะเสียอยู่ประมาณ 400,000 นั่นเอง อันนี้สำหรับคนที่ต้องการเร่งเลเวลนะครับ แล้วก็ที่เป็นขวดใหญ่ขึ้นมาครับ จะขายในราคาที่แพงกว่าก็คือราคา 86,000 สัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราซื้อได้ 10 ขวดนะครับผม EXP ที่ได้รับเมื่อกดใช้เนี่ยก็จะประมาณ 160,000 นะครับ แล้วก็เลเวลที่ใช้ได้ก็จะเป็นเลเวล 40 ขึ้นไปนั่นเอง อันนี้ก็สำหรับคนมีตังค์เช่นเดียวกันนะครับ และต่อไปนะครับจะมาพูดถึงพลังกาย ซึ่งสำคัญมากในการเก็บเลเวล โดยผมจะแบ่งพลังกายออกเป็น 3 สีด้วยกันครับผม ก็คือจะมีสีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีขาวครับ สีเขียวเนี่ยค่าพลังกายครับจะอยู่ที่ 101 จนถึง 120 นะครับ ตามเกรดที่เขาเขียนไว้นี่เลย และเมื่อค่าพลังกายครับเราอยู่ในระดับสีเขียวใช่ไหม เรากดมาตรงนี้ครับ ดูผลพลังกายปัจจุบันอ่ะ มันจะมี buff ด้านล่างครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ในสีเขียวเนี่ยEXP จะเพิ่มเป็น 300% นะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่มันก็แป๊บเดียวเองอะ101ถึง120อะเราไปตีมอนแป๊บๆมันก็หมดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับสีเหลืองค่าพลังกายจะอยู่ที่ 70 จนถึง 100 EXP ที่ได้รับจากการฆ่าศัตรูเพิ่มขึ้น 100 ตามที่เขียนไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับผม และสีสุดท้ายนะครับ สีขาวก็คือตั้งแต่ 1 จนถึง 69 เนี่ย EXP เราจะไม่ได้รับเพิ่มจากการฆ่ามอนนะครับ ก็คือสมมุติว่าถ้าเราฆ่ามอนได้ EXP 100 เนี่ย มันก็จะไม่มี buff บวกเพิ่มนั่นเองนะครับผม ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ EXP เลยนะ แค่ buff ตรงเนี้ยมันจะเป็น0เฉยๆ ส่วนการทำ quest ภารกิจกวาดล้างเนี่ย สีขาวเนี่ยเรายังทำได้นะครับ และเราสามารถรีค่าพลังกายนะครับ ตามที่มันเขียนไว้เนี่ย ขีดจำกัดการฟื้นฟูเนี่ย เมื่อเราเข้ามาในเมืองเนี่ย ไอ้รูปหัวใจด้านบนเนี่ยครับ มันก็จะขึ้นว่า recovering ก็คือมันจะ regen ให้เต็มจนถึง 100 แล้วถามว่ามันจะรีไปจนถึงเมื่อไหร่นะครับ ก็คือเนี่ยดูนี่เลยจำนวนการเติมที่เหลือเนี่ย เราจะเติมได้ตามที่มันได้กำหนดไว้นั่นเองนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเรากดกระถางธูปนะครับ หลังจากนั้นเราเดินเข้าไปใกล้ใช่ไหมมันจะมีให้กดนั่งสมาธิเนี่ย มันก็จะเป็นการฟื้นฟูเหมือนกันนะครับ แต่ผมแนะนำว่าเข้าเมืองเนี่ยง่ายกว่า เพราะว่าแรกๆเนี่ยน้ำหนักเราน้อยใช่ไหม เราฟาร์มมอนเก็บเวลแป๊บเดียวเนี่ยของก็เต็มแล้วนะครับ ส่วนวิธีในการเก็บเลเวลครับ มีอยู่ 3 อย่างนะครับผม อย่างที่ 1 ครับทำ quest เหลืองแล้วก็ quest รองสีฟ้าให้หมดนั่นเองครับ quest รองสีฟ้านี่ก็จำเป็นนะ เพราะว่าเราจะได้พวกของตีบวกด้วย แล้วก็ได้ EXP ได้ Silver ด้วย อย่างที่ 2 ครับ การทำ quest กวาดล้างเนี่ยครับ อันนี้ที่ผมทำอยู่นะครับ เราสามารถแบบตีมอนเท่าไหร่ก็ได้ ดองไปเท่าไหร่ก็ได้ แล้วเราค่อยกดรับไอเทมทีเดียวนะครับผม มันก็จะคูณของพวกนี้มาให้นะครับ นี่ EXP ก็คูณอยู่ที่ 1.7 Silver คูณอยู่ที่ 1.7 แล้วก็ของรางวัลเนี่ย ใน map ที่ผมทำเนี่ย มันก็จะเป็นขวดยา EXP มาด้วย ขั้นตอนแรกในการรับ quest กวาดล้างนะครับ ให้เรากดมาที่รูปโลกแผนที่ครับ กดไปอีกทีหนึ่งครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเรากดไปที่แผนที่ไหนก็ได้ที่เราต้องการจะไปเก็บเลเวลตรงนั้นครับ อย่างผมเนี่ยจะไปเก็บอยู่โซนทะเลทรายใช่ไหม อยู่ที่มัน 70-80 บวกเนี่ย อย่างผมจะเลือกไปที่ทะเลทรายศิลาครับ ผมกดคลิกไปเลยปุ๊บ หลังจากนั้นเราดูแถบขวาเนี่ยที่มันมีคำว่าเคลื่อนย้าย monster เนี่ย เราเลื่อนดูอันล่างสุดครับอื่นๆเห็นไหมเราก็กดนี่ไปเลย แล้วจะกดเคลื่อนย้ายไปเลยครับ หลังจากนั้นมันก็จะเดินไปยังบอร์ด quest แล้วเราก็ไปกดรับครับ หลังจากนั้นเราก็ไปตีมอนใน map ของทะเลทรายศิลาได้เลย และอย่างที่3นะครับจะเป็นการลง dungeon นะครับ ซึ่งแรกๆเนี่ยผมจะแยกออกเป็น2 dungeon ด้วยกันนะครับผมแล้วกดมาที่นี่การเดินทางครับมันจะเป็น dungeon ธรรมดาเนี่ยที่เราลงดันอ้วน 40เนี่ยครับผม อันนี้ก็เราก็พอมีใบที่มันเป็น 1 ขีดอะตัว I เราก็มาลงครับผม ส่วนเวลสูงหน่อยเนี่ยมันก็จะเป็น 2 ขีดครับ อันนี้จะเป็นดันลิงไฟครับผม เวลาเราลงเนี่ยครับมันก็จะบอกว่าเวลาเราจบดันครั้งหนึ่งเนี่ยรอบหนึ่งเนี่ยมันจะบอกอยู่ว่าเราได้ EXP เท่าไหร่ครับได้เงินเท่าไหร่อย่างถ้าเป็นดันเลเวล 40 เนี่ยดันอ้วนเนี่ยก็ได้ EXP อยู่ที่มัน 34,000 แล้วก็ได้ Silver 38,000 รวมทั้งเรายังได้ของด้วยมาตีบวกนะครับไว้เพิ่มค่าพลังโจมตีค่าพลังป้องกันอะไรพวกนี้ครับ และดันอีกแบบนะครับจะเป็น dungeon รายวันนะครับที่เราจะต้องลงอย่างน้อยวันละ 1 ครั้งนะครับผมจะมีอยู่2 dungeon ด้วยกัน dungeon แรกเนี่ย นี่ครับ อุทยานอสูรอันนี้ง่ายมาก เราก็จะไล่เป็นขั้น 1 ขั้น 2 ไปเรื่อยครับ ยิ่งเราลงเยอะเนี่ยขั้นสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มอนหรือบอสเนี่ยก็จะเก่งขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ของรางวัลก็จะมากขึ้นด้วย ส่วนอันนี้ก็ส่วนไหนดันอันนี้นะ อันแรกเนี่ยมันจะเน้นไปที่หินตีบวกมากกว่า ส่วนอันที่2เนี่ยครับหุบเขาปีศาจหมู อันนี้ก็จะได้ EXP ที่เยอะมากเห็นไหมได้ตั้ง150,000เลย อยู่ที่ขั้น 2 เอง แล้วก็จะได้ของรางวัลเพิ่มเติมเนี่ยก็จะได้เป็น silver นั่นเองนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการแนะนำวิธีการเก็บเลเวลพร้อมทั้งตัวช่วยนะผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ